สี่
โควิดเองเนี่ยของหรรษาเนี่ยโดนผลกระทบทั้งฝั่งพาคนไปเที่ยวที่ไทยแล้วก็ไทยมาเที่ยวที่นี่เลยใช่เปล่า
ใช่ถูกต้องครับ ก็คือผลกระทบนี้ก็คือทำให้แขก inbound กับ outbound เฉพาะตลาดไทยเพราะคือผมทำตลาดไทยเวียดนามเนี่ยก็คือคนไทยมาเวียดนามก็ไม่มี
อือฮึ อืม
คนเวียดนามไปไทยก็ไม่มี
อือฮึ
นะครับ ก็คือยังติดปัญหาที่หนึ่งแต่ก่อนก็คือวัคซีนยังไม่ได้ฉีด
อืม
ที่สองก็คือข้อตกลงเกี่ยวกับโควิดวัคซีนนะครับผมก็คือต้องมีพาสปอร์ตวัคซีน
อา
ไม่มี
อืมๆ
ข้อที่สามคือข้อตกลงกันระหว่างสองประเทศเวียดนามกับไทยไม่ชัดเจน
อืม
ข้อที่สี่ก็คือถ้าไปนี่ก็ต้องเสียค่าเช็ด พี ซี อาร์ ก่อนเจ็ดสิบสอง
อืม
ชั่วโมง
อือฮึ
แล้วก็หลังจากที่เที่ยวเสร็จกลับประเทศไทยก็ต้องอยู่ต้องเข้าโรงแรมอีกหนึ่งวัน
อือฮึ
นะครับ ก็เลยทำให้ผลกระทบระหว่างการที่คนเวียดนามไปเที่ยวไทยก็น้อย
อือฮึ
แทบจะไม่มีเลย
อือฮึ อือฮึ
หรือว่าคนไทยมาเที่ยวเวียดนาม แล้วก็กลับจากเวียดนามไปก็ไม่มี
อือฮึ อะฮะ
นะครับ
แต่ว่าตอนที่สมัยรุ่งๆเลยอะก่อนโควิดเนี่ย
ครับ
มีรายได้จากการพาไทยไปกลับอย่างเงี้ยประมาณเท่าไร
ครับ มีรายได้ถือว่าดีนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าคือพาสังคนไทยไปเที่ยวเวียดนาม แล้วพาคนเวียดนามไปเที่ยวไทย รายได้อย่างมัคคุเทศก์พวกผมเดือนหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือน
อืม
แต่หลังจากโควิดมัคคุเทศก์หลายคนก็กลับไปเป็นขับแกร็บ หลายคนก็พนักงานเสิร์ฟ
อืม
หลายคนก็ขายกาแฟ
อืม
หลายคนก็ทำอาหาร
หรรษานี่ก็รายได้หายเลย
รายได้หายเลยครับ เดือนหนึ่งได้ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน
วันนี้เป็นวันแรกที่มารับกรุ๊ปไทยดีใจมากแค่ไหน
นะครับ ดีใจมากครับผมวันแรกหลังจาก สอง ปีที่ไม่ได้ทำทัวร์
เลยอืม
ระหว่างประเทศไทยกับเวียดนามนะฮะเลยดีใจมากนะครับ
อืม
นะฮะ ดีใจมากๆเลยนะครับผม
แล้วได้ข่าวว่ามีทัวร์จองยาวไปถึงหลายเดือนแล้ว
ครับผมก็มีทัวร์ อ่า จะเยอะก็คือช่วงตั้งแต่มีวันที่ สิบ เมษายนจนถึงวันที่ยี่สิบ
อืม
เมษายนเนี่ยคือเยอะเลยนะฮะ ช่วงพักเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทย
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็คือก็จะมีพฤษภามิถุนาก็เยอะแล้วนะครับผม
นี่ก็ อื ม
เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ กรุ๊ปแล้วครับ
ก็เป็นความหวัง
ความหวังฮะความหวังฮะ
ความ
กลับมาให้มันเหมือนเดิม เพราะว่าคือแต่ก่อนก็คือพวกผมนี่ทำทริปนี่ก็คือ เดือนหนึ่งอย่างต่ำนะครับ รวมทั้งคนเวียดนามไปเที่ยวไทย แล้วก็คนไทยมาเที่ยวเวียดนามอย่างน้อย หกถึงเจ็ด กรุ๊ปต่อเดือน
อืม
นะครับผม นะครับ
อืมอยากให้เขาแค่จะกลับไปเหมือนเดิมนี่ก็โอเคแล้ว
โอ้กลับไปเหมือนเดิมว่าสุดยอดแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> นะครับ
เออ
นะฮะ ก็ทุกอย่างก็คือขอให้โลกหายจากโควิด
แต่ตอนนี้เห็นเวียดนามก็ยังสร้างยังสร้างแหล่งท่องเที่ยวตลอดเวลา
ทุกประเทศนะครับ ครับสั่งครับ
ถึงมีโควิดก็สร้าง
ครับมีโควิดก็ทำครับก็ทำเพราะว่าตอนนี้ก็คือเวียดนามเปิดให้คนเวียดนามไปเที่ยวอย่างในเวียดนามสบายๆก็ก็นานไปแล้ว
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าคือเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็คือ สิบห้า มีนาที่ผ่านมา แต่ส่วนคนเวียดนามหลังจากฉีดวัคซีนคนละสองเข็มสามเข็ม
อือฮึ
ก็คือเขาก็คือมีภูมิคุ้มกันของของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คือพักไปปีสองปีไม่ได้ไปเที่ยวตอนนี้คือเขาอยากไปเที่ยวมากแล้ว
อืม
นะครับ ตอนนี้คือเวียดนามจะทำเหมือนไทยสมัยก่อนอ่ะ
อะฮะ
คนเวียดนามไปเที่ยวเวียดนาม
อา
สมัยก่อนไทยอ่ะ
ไทยเที่ยวไทย
พัฒนาจากไทยเที่ยวไทยไงเวียดนามตอนนี้คือทำเวียดนามไปเที่ยวเวียดนาม
อืม อืม อือฮึ
นะครับผม
แล้วตอนนี้ถามหน่อยในใจจากที่เราทำค่ะ
ครับ
ดูว่าคิดว่าคนเวียดนามอยากไปเที่ยวไทยไหม
โอ้คนเวียดนามอยากไปเที่ยวไทยมากนะครับ ตอนนี้ก็คือบริษัทออฟฟิศคนทั่วไปเพื่อนผม คนที่ผมรู้จักนะครับผมสอบถามทัวร์ไปเที่ยวไทยเยอะมาก
แต่เขาติดตรงที่
แต่ติดตรงที่ Test and Go
อ๋อ Test and Go โอเค
นะครับ <laughs> เออนะฮะนะฮะเขาเขาก็จะแบบก็คือหนักใจหน่อย
เออ
หนักใจ
มันต้องเปลืองค่าใช้จ่าย
นะครับเอ่อต้องเสียค่าจะเพราะว่าคืออย่างนี้
อืม
ตอนนี้ก็คือถ้าไปเที่ยวประเทศอื่นๆครับ
อือฮึ
คุณเสียแค่หมื่นกว่าบาทตีเป็นเงินไทยนะ
อืม อะฮะ
แต่ว่าคุณไปเที่ยวไทยเสียก็จะหมื่นกว่าบาท แต่ว่าคือต้องเสียเพิ่มอีกอ่า Test and Go ค่า test ค่าอะไรอีกก็สามสี่พันก็คือเขาคิดว่าจะไปประเทศอื่นดีกว่า
อืม อืม ถ้าไปต้องไปประเทศอื่นคนเวียดนามไปเที่ยวประเทศไหน
ตอนนี้คือเขาจะเลือกไปเที่ยวเกาหลี สิงคโปร์ มาเลเซีย
อืม
ญี่ปุ่น
บาหลีไปไหม
จีน บาหลีไปครับ
อืม
นะครับอินโดนี่แหละไปที่เกาะเขาก็ชอบเหมือนกัน
อืม
นะครับ
อืมค่ะโอเคขอบคุณมากเลยหรรษาเดี๋ยวเราค่อยขอชื่อนะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
ยังอยู่กับเราอีกหลายวันใช่ไหม
ครับผม
<laughs> ยังอยู่อีกนะแต่ว่าวันนี้มันได้ feel ไงมันก็ได้ถ่ายที่ประมาณนี้ก็เลย
<laughs> นะ ครับ จริงๆก็คือวันนี้ผมอยากให้แบบเราอยู่ที่บรรณาฮิลนี่นานกว่านี้นิดนึง
อืม
นะครับ เราจะได้ไปครบทุกจุดนะครับ ผมก็จะได้เสนอเกี่ยวกับ
อืม อืมเดินไปด้วยกัน
บรรณาฮิลมีอะไรบ้างนะครับ
อือฮึ
จุดขายเขามีอะไร แล้วก็ภายในสองปีที่ไม่มีแขกมาที่นี่แต่เขาก็ยังรักษาแบบเดิมได้เขายังแบบว่าคือเหมือนแบบทุกอย่างยังมีชีวิตอยู่อะคือ
เออใช่ๆ